ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร คำนวณหวยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลังนะครับห้างวดนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับการคำนวณในสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่าง บวกสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์นะครับบวกด้วยสองนะครับ นะครับแล้วก็หลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่าง บวกสามคงที่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับบวกด้วยสองนะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ หกหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เก้าบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ แปดบวกสองนะครับก็จะได้สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขหก แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผมในการคำนวณนะครับก็จะมีอยู่ห้าหลักนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม สองบวกสองบวกศูนย์บวกหกบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สามบวกสองนะครับผมก็จะได้ห้านะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรจับคู่นะครับ นะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะครับผมนะครับก็จะมาจับคู่ นะครับ ก็จะได้แปดสามนะครับ แปดห้านะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์ห้านะครับผมนะครับก็ได้ ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์สามนะครับ ครับผมก็ตรงๆเลยนะครับ นะครับก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สามนะครับเป็นงวดแรกนะครับผม ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับผมก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้านะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่หกหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม หนึ่งบวกสี่บวกสามบวกสาม บวกเก้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับสามบวกสองนะครับผมก็จะได้ห้า นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมศูนย์บวกศูนย์ บวกเก้าบวกสี่บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบหกนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ หกบวกสองนะครับผมก็จะได้แปด นะครับ นะครับจับคู่นะครับผมก็จะได้สามหก สามแปดนะครับ ห้าหก ห้าแปดนะครับ ครับก็ได้ทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะครับเป็นสี่ชุดเด่นนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สามแปดนะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมห้าบวกเก้าบวกแปดบวกแปด บวกเก้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสองนะครับ นะครับผมสี่สิบสองนะครับผมเราก็จะได้เลขสองนะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ สองบวกสองนะครับผมก็จะได้สี่ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม สามบวกสามบวกเก้าบวกแปดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ หกบวกสองนะครับผมก็จะได้แปดนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นทั้งหมดสี่ชุดสี่ตัวนะครับผมก็จะมาจับคู่นะครับ ก็จะได้สองหก ครับสองแปดนะครับ สี่หกนะครับ สี่แปดนะครับ นะครับสี่ชุดนะครับผมครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สี่หก นะครับ ครับตรงๆนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลขหก นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม สามบวกสี่บวกหกบวกหก บวกเจ็ดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับเก้าบวกสองนะครับผมก็จะได้สิบเอ็ด นะครับก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ นะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ห้าบวกสองนะครับผมก็จะได้เจ็ด นะครับ จับคู่นะครับ ก็จะได้เก้าห้า นะครับ เก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับสี่ชุดนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนนะครับในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า ห้านะครับ นะครับตรงๆนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม หนึ่งบวกศูนย์บวกห้าบวกห้าบวกสองบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสิบหกนะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ หกบวกสองนะครับผมก็จะได้แปดนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เก้าบวกเก้าบวกสองบวกสองบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ นะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ห้าบวกสองนะครับผมก็จะได้เจ็ดนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม นะครับก็จะมาจับคู่นะครับผมก็จะได้หกห้า หกเจ็ด นะครับ แปดห้านะครับ แปดเจ็ดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนนะครับในงวดนี้นะครับก็คือ หก เจ็ดนะครับ ครับตรงๆนะครับ นะครับก็สูตรนี้นะครับก็ทำ ย้อนหลังนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ห้างวดนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับหลักพันนะครับ หลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับหน่วยบนก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม หนึ่งบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ห้าบวกสองนะครับผมก็จะได้เจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักสิบบนนะครับสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับสิบบนก็คือตัวนี้นะครับผมนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม หกบวกหกบวกสองบวกสี่บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ หนึ่งบวกสองนะครับก็จะได้สาม นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม นะครับก็จะมาจับคู่นะครับ ก็จะได้ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับผม นะครับ สี่ชุดนะครับผม ก็รอลุ้น รอผล นะครับ ในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร ครับสูตรไหนดีด้วยนะครับสูตรไหนเด่นนะครับสูตรไหนถูกใจก็ขอให้กดติดตามตลอดไป นะครับ นะครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ